อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกับชิ้นงานชิ้นนี้นะคะ ของวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องของเซต the Earth the Sun และ the Moon ค่ะ ในใบกิจกรรมของเรานะคะ ก็จะมี the sun the moon และก็ the earth และครูก็ได้แนบหมุดมาให้เราสองอันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเราประกอบสื่อกันยังไง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับให้เราปักหมุดลงไปนะคะ ปักหมุดเอาไว้ทำอะไร เพื่อที่จะให้โลกของเราเนี่ยสามารถหมุนรอบดวงอาทิตย์ได้ แล้วก็ให้ดวงจันทร์เนี่ยสามารถหมุนรอบโลกได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกก็เอาหมุดออกมาก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็เตรียมกรรไกรหนึ่งด้ามนำมาตัดฉับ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 